เด็กหญิง นิยาย
ข้ามฟ้ามาเป็นฮองเฮาไร้ศักดิ์ บทที่10คำถามนั้นไม่มีใครตอบ ยามนี้พวกเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าสตรีที่อยู่เบื้องหน้ามิใช่มู่ถิงหลิวคนเดิมอีกแล้ว สองมือเย็นเฉียบ แม้แต่ฮูหยินผู้เฒ่าก็รู้สึกได้ว่าแรงกดดันนั้นยากจะต้านทานได้ วันนี้ฮองเฮาส่งอารมณ์ไม่ค่อยดี เช่นนั้นพวกเราขอทูลลากลับก่อนดีกว่า นางกล่าวเช่นนั้นแล้วก็ลุกขึ้น ลืมเรื่องที่จะทูลของานมงคลให้หลานสาวอีกคนไปสนิท แต่ใครยังจะกล้าอยู่ตรงนี้อีกเล่า เดี๋ยวก่อนสิเจ้าคะท่านย่า ท่านคงได้ยินแล้วว่าวันก่อนข้าเพิ่งตบสั่งสอนสนมคนหนึ่งที่ไร้ความเคารพ วันนี้มู่ถิงเซียวไม่เคารพข้า เป็นเพียงน้องสาว แต่กลับพูดจาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เช่นนั้นเซินมามาสั่งสอนนางสักหน่อย เพคะฮองเฮา บุตรสาวคนรองของสกุลมู่พูดจาไม่เคารพฮองเฮาจึงถูกลงโทษ เมื่อข่าวนี้กระจายออกไป หลายคนที่กล่าวว่าฮองเฮาอคติกับกุ้ยเฟยก็ยากจะกล่าวอะไรออกมาได้ เพราะแม้แต่น้องสาวของฮองเฮาเองก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์เช่นเดียวกัน เมื่อทำผิดย่อมต้องถูกลงโทษเช่นเดียวกัน โดยไม่ได้รับการยกเว้นแต่ประการใด เรื่องนินทาที่เกิดขึ้นในวังหลังเกี่ยวกับฮองเฮานั้นถูกปิดปากด้วยกรณีนี้เช่นกันทว่าอีกหลายเสียงก็กล่าวว่าเป็นเพราะมู่ถิงเซียวคนนั้นเป็นน้องสาวต่างมารดาที่เกิดจากภรรยารองที่ก้าวขึ้นมาเป็นภรรยาเอก หลังจากที่มารดาของฮองเฮาสิ้นใจ ความสัมพันธ์ของพี่น้องจึงไม่ค่อยดีนัก มิเช่นนั้นจนป่านนี้ เหตุใดมู่ถิงเซียวถึงยังไม่ออกเรือนอีกเล่า มีข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ภายในสกุลมู่นั้น มู่ถิงเซียวยังคงร่ำไห้กับมารดาของนาง เรื่องวันนี้คนนอกรู้แล้ว ภายหน้านางจะมองหน้าคนอื่นได้อย่างไร ในปากของเจ้าซินจึงเต็มไปด้วยถ้อยคำสาปแช่ง เพราะไม่พอใจ คิดไม่ถึงเลยว่าเด็กคนนั้นพอได้อำนาจเข้าหน่อยก็กล้าลงมือกับน้องสาวตัวเอง ท่านแม่เห็นแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ ว่าที่จริงแล้วมู่ถิงหลิวไม่ได้มีพวกเราสกุลมู่อยู่ในสายตาเลย แม้แต่ท่านนางก็ยังโต้เถียงเช่นนั้นได้ ภายหน้ายังจะพึ่งพาอะไรได้อีกเจ้าคะ สีหน้าโฮหยินผู้เฒ่าเองก็ไม่ได้ดีนัก ยามที่นึกถึงสายตาของหลานสาวคนโตในเวลานั้น กล่าวได้ว่านางคือผู้ที่ผ่านโลกมามากมาย เคยเห็นผู้คนมานับไม่ถ้วน แต่กลับยากที่จะได้พบใครที่มีสายตาหน้าหวาดกลัวเช่นหลานสาวในวันนี้ ความรู้สึกราวกับว่านางถูกกัดเซาะไปจนถึงจิตวิญญาณ นั่นใช่สิ่งที่หญิงสาววัย20ควรมีเช่นนั้นหรือคำสั่งของนางในยามนั้นยังเหี้ยมโหดและไร้ความปราณี มิใช่ว่าทุกคนจะมีสายตาเช่นนั้นได้ ราวกับว่านางต้องผ่านประสบการณ์มากมายมานับไม่ถ้วน แต่เหตุใดเด็กสาวที่เคยอ่อนแอขี้ขลาดเช่นนั้น จึงมีสายตาเช่นนั้นได้กันเล่า ท่านย่าต้องจัดการให้ข้านะเจ้าคะ พี่สาวทำเช่นนี้ ก็คือไม่ต้องการให้ข้ามีหน้าไปร่วมงานเลี้ยงที่ไหน เช่นนั้นย่อมไม่มีบุรุษใดมาสู่ขอข้ามิใช่หรือเจ้าคะ หลานสาวเข้ามากอดแขนผู้เป็นย่า นางรู้ว่าท่านย่ารักพวกนางมากกว่า ไม่ว่าอะไรก็จะตามใจเสมอ เอาล่ะ ใจเย็นๆ ให้ย่าพูดกับท่านพ่อของพวกเจ้าก่อน ตอนนี้หญิงชาราไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากปลอบโยนหลานสาวเท่านั้น จากนั้นค่อยกล่าวกับสะใภ้ เจ้าก็สงบปากสงบคำไว้บ้างเถิด เวลานี้มู่ถิงหลิวไม่ใช่คนที่พวกเราควบคุมได้อีกต่อไป อย่าได้คิดว่านางจะต้องยอมไปตลอด คำนี้ใช่เพียงเตือนสะใภ้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงนางเองด้วย โจซินอยากจะเถียงแม่สามีแต่ก็ไม่กล้า สุดท้ายจึงต้องสงบปาก โฮหยินผู้เฒ่ารอจนกระทั่งบุตรชายกลับมาจากด้านนอก จึงเรียกเข้าไปในห้องส่วนตัว สองแม่ลูกห้ามมิให้ใครรบกวนเป็นอันขาด จากนั้นนางค่อยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวัง ให้บุตรชายฟัง ทั้งเรื่องที่ฮองเฮาสั่งให้มาตบหน้ามู่ถิงเซียว หรือเรื่องที่นางกล่าวถึงพี่ชาย และสินเดิมของมารดา ที่พวกเขายักยอกเอาไว้หลายปีก่อนที่นางจะออกเรือน สีหน้าของมู่หยุนกังกลายเป็นยุ่งยาก ไม่คิดว่าที่สุดแล้ว บุตรสาวที่ดูโง่เขลาคนนั้น กลับซ่อนความคิดร้ายเช่นนี้เอาไว้ตลอดเวลา แม่ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายนางจะกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ แม้แต่แม่ นางก็ไม่หวาดกลัวอีกแล้ว มิใช่แค่ท่านแม่หรอกขอรับ อย่างที่ข้าเล่าไปเมื่อคราวก่อน ตอนที่นางเจอหน้าข้ายังแสดงออกแปลกๆเช่นกัน ไม่เหมือนแววตาของเด็กคนนั้นเลยแม้แต่น้อย ไม่กลัว ไม่เคารพ เหมือนกับมองคนที่นางไม่เคยพบมาก่อน จนถึงตอนนี้สิ่งที่นางทำกับพวกเราก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าไม่ต้องการอยู่ใต้การควบคุมของสกุลมู่อีก เช่นนั้นจะทำอย่างไร ตอนนี้นางเป็นฮองเฮาแล้ว พวกเรายังต้องพึ่งพานางอยู่ แต่นางแสดงออกเช่นนี้ พวกเรายังจะหวังได้หรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นกังวล ก่อนหน้านี้เด็กคนนั้นเป็นฮองเฮาไร้อำนาจ พวกนางคอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆ แต่ตอนนี้เมื่อเริ่มมีอำนาจแล้วคิดว่าจะพึ่งพาได้ แต่เด็กคนนั้นกลับเอาแต่คิดถึงเรื่องเก่า เก็บเป็นความแค้นไว้ในใจ ไม่ว่าอย่างไร นางก็คือบุตรสาวสกุลมู่ ไม่อาจปฏิเสธได้หรอกขอรับ พวกเรายึดถือความกตัญญูเป็นสำคัญ ทั้งนางยังต้องรักษาหน้าตาต่อคนอื่น ที่กล้าทำเช่นนี้ ก็เพราะอยู่ในที่ลับตา อีกทั้งถิงเซียวก็เป็นน้องสาวต่างมารดา ภายหน้าหากว่าจะร้องขอสิ่งใด เกรงว่าต้องทำต่อหน้าคนจำนวนมาก ข้าไม่เชื่อว่านางจะกล้าปฏิเสธ หมายถึงให้แม่ทูลขอเรื่องการแต่งงานของถิงเซียวต่อหน้าคนอื่นเช่นนั้นหรือ บุตรชายพยักหน้า ขอรับ อย่างไรนางก็คงไม่กล้าปฏิเสธ ทั้งยังไม่กล้าที่จะมอบการแต่งงานที่ไม่เหมาะสมอีกด้วย เช่นนั้นคนอื่นจะมองนางเช่นไรขอรับ เรื่องนี้ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกขอรับ แต่เรื่องที่นางถามถึงยุนหยวนนั้น หรือว่าเราจะต้องเรียกเขากลับมาขอรับ ในใจของฮัวหยินผู้เฒ่าไม่ใช่ว่าจะเกลียดชังกันปานนั้น เพราะอย่างไรอีกฝ่ายก็ยังนับว่าเป็นหลานชายคนแรก ตั้งแต่เด็กมู่หยุนหยวนก็มักแสดงออกอย่างชาญฉลาดเสมอ แต่เพราะเขาคือบุตรชายของเกาชุนเหมย สำหรับพวกเขาแล้ว การเก็บเด็กคนนั้นเอาไว้ใกล้ตัว ก็คล้ายว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ 10 ปีแล้ว เขาคงอายุ 22 ปีแล้วใช่หรือไม่ เช่นนั้นก็เรียกตัวกลับมาสักครั้งเถิด ให้ฮองเฮาได้เห็นว่าเขายังสุขสบายดี บางทีนี่อาจเป็นวิธีการที่ประนีประนอมแล้ว แต่จนบัดนี้ข้าไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเติบโตมาเช่นไร หากเขาเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เช่นที่พวกเรากลัว หรือว่าเขาเจตนาจะกลับมาเพื่อเป็นทายาทของสกุลมู่เล่าขอรับ ท่านแม่ก็รู้ว่าข้าเตรียมทั้งหมดนี้เอาไว้ให้ยุนไห่หมดแล้ว ยังต้องกลัวสิ่งใดเด็กคนนั้นต่อให้ฉลาดเพียงใดก็ได้รับการศึกษาจากสำนักศึกษาที่ห่างไกลมิใช่หรือ ถ้าจะกล่าวกันถึงเรื่องความเหมาะสมแล้วอย่างไรยุนไห่ที่ได้รับการศึกษาในเมืองหลวงก็คงจะฉลาดกว่าเหมาะสมกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งคิดมากเกินไปเรียกเด็กคนนั้นกลับมาเสียก่อน ในใจของมู่หยุนกังยังลังเลไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องเผชิญกับเรื่องยุ่งยากเช่นนี้หากมิใช่เพราะว่าเวลานั้นเขาเชื่อข่าวลือไร้สาระเกี่ยวกับสกุลเก้าก็คงไม่ต้องกลายเป็นเรื่องยุ่งยากมาจนถึงทุกวันนี้ การกระทำของมู่ถิงหลิวใช่ว่าทำไปโดยไม่คิดเพราะแม้จะได้รับจดหมายติดต่อกลับมา นางก็ไม่เคยรู้ว่าพี่ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนทุกครั้งล้วนเป็นการอ่านจดหมายของทางนั้นฝ่ายเดียวหากจะเอาตัวพี่ชายกลับมาก็ต้องให้มู่หยุนกังที่ส่งเขาไปเป็นคนเรียกตัวกลับมาหญิงสาวเชื่อว่าเรื่องที่นางพูดเมื่อวานคงทำให้พวกเขาตระหนักว่าหากยังต้องการใช้ประโยชน์จากนางก็ควรเรียกตัวมู่หยุนหยวนกลับมาที่เมืองหลวง เพียงแต่นึกว่าหากทราบเรื่องนี้แล้วเจ้าซินผู้นั้นคงดิ้นพล่านเหมือนถูกน้ำร้อนลวกแน่นางหมายมั่นจะให้มู่หยุนให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสกุลมู่เสมอทว่าเมื่อบุตรชายคนโตกลับมาตำแหน่งของมู่หยุนไห่ก็ไม่มั่นคงอีกต่อไปเพราะแม้ว่ามู่หยุนไห่จะได้เล่าเรียนอยู่ในเมืองหลวงแต่เพราะมีมารดาโง่เขลาจะเลี้ยงดูบุตรชายให้ดีได้อย่างไรในความทรงจำของมู่ถิงหลิวน้องชายต่างมารดาคนนี้เรียนหนังสือก็ไม่เอาเรื่องเอาราวที่ถนัดที่สุดคือคบค้ากับคนมีอำนาจเป็นลูกน้องคุณชายสกุลใหญ่ทั้งหลายอาศัยบารมีคุณชายเหล่านั้นทำให้ตนมีหน้ามีตาได้ช่างเป็นคนที่หลอมรวมเอาสายเลือดโง่เขลาของมารดาและขี้ขลาดช่างประจบของบิดามาได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว ท่ามกลางความคิดของนางเกี่ยวกับสกุลมู่นั้นคนด้านนอกก็ส่งเสียงแปลกๆเซินมามาคอยรับใช้จึงออกไปดูแล้วเข้ามารายงานด้วยท่าทางประหลาดใจ ฝ่าบาทเสด็จมาเพคะ มู่ถิงหลิวแปลกใจครั้งก่อนที่เสด็จมายังสั่งให้คนมาบอกก่อนวันนี้นึกจะมาก็มาเลยเช่นนั้นหรือเซินมามามีสีหน้าไม่ค่อยดีเพราะไม่ได้เตรียมตัวให้ดีบัดนี้ฮองเฮาอยู่ในชุดเตรียมพร้อมจะบรรทมแล้วใบหน้าไม่ได้ถูกแต่งแต้มอะไรเลยทว่าคนที่เป็นเจ้าของตำหนักกลับไม่ได้ใส่ใจนักหลังจากที่สวมเสื้อคลุมตัวนอกแล้วก็ก้าวออกไปทันที ไม่ได้ประทินโฉมเลย อย่างน้อยก็แต้มชาติสักหน่อยนะเพคะเซินมามารีบเร่งเดินตาม ให้เขาเห็นเช่นนี้เถิด ถ้าเห็นแล้วตกพระทัยทนไม่ไหว เดี๋ยวก็กลับไปเอง หญิงสาวกล่าวอย่างไม่แยแส พอออกมาถึงด้านนอก ก็เห็นว่าชายคนนั้นมาพร้อมขบวนเสด็จยืดยาวแล้ว ด้านนอกนั้นสุยหยางชุนกำลังยืนรอ ให้ฮองเฮาออกมาต้อนรับตามธรรมเนียม แต่การมาเยือนโดยไม่ได้แจ้งเตือนล่วงหน้านี้ ควรต้องให้หญิงสาวผัดหน้าแต่งตัวสักหน่อยทว่าทันทีที่รายงานเข้าไปด้านใน เพียงครู่เดียวฝ่ายนั้นก็ออกมาต้อนรับทันที ใบหน้านั้นไร้เครื่องประทินโฉมแต่งแต้ม ใบหน้าที่ไร้แป้งชาติใดๆของนางขาวสะอาด สองแก้มมีเลือดฝาดเล็กน้อย เมื่อเทียบกับฮองเฮาที่เคยพบก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าจะมีเขาของเด็กสาวมากกว่า เช่นนี้ทำให้นึกถึงครั้งแรกที่นางออกเรือนกับเขา ในเวลานั้นมู่ถิงหลิวมีอายุเพียง15 ปี พอปักปิ่นก็มีราชโองการสู่ขอทันที ถวายพระพรฝ่าบาทเพคะ ชายหนุ่มตรงเข้าไปช่วยประคองร่างนั้นขึ้นมา เขารู้สึกได้ว่าเมื่อสัมผัสตัวนางมีแรงขืนตัวอยู่เล็กน้อย แต่มิได้ใส่ใจกลับกระชับมือให้แน่นขึ้น ไม่ต้องมากพิธี วันนี้มาโดยไม่ได้แจ้งเสียก่อน คงรบกวนฮองเฮาแล้ว พวกเขาพากันเข้าไปด้านใน ชายหนุ่มนั่งลง รอให้นางกำนันยกชามาให้ จากนั้นเมื่อคนทั้งหมดออกไปแล้ว จึงได้มองสตรีตรงหน้าเขาอีกครั้ง ความงดงามอันเรียบง่ายนี้ ราวกับไม่เคยถูกค้นพบมาก่อนทว่าเมื่อสบกับดวงตาที่เหมือนหลุมลึกไร้ก้นบึ้งของนาง มือของเขาก็กำเข้าหากันเล็กน้อย เหตุใดถึงเสด็จมาได้เพคะ คิดว่าจะเสด็จไปปลอบโยนสนมต่ออีกสักคืน ตามปกติแล้ว หากขันทีทั้งหลายได้ยินรับสั่งเช่นนี้ของฮองเฮา คงมองนางราวกับตัวประหลาด ไม่มีใครในวังหลวง มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การเลือกเสด็จเยือนวังหลังของฮ่องเต้ทว่าฮองเฮากลับกล่าวออกมาตามตรง ด้วยถ้อยคำกระทบกระเทียบ เพียงแต่พวกเขาอาจแปลกใจมากกว่า เมื่อพบว่าที่จริงแล้วฮ่องเต้ไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อย ยังรับสั่งกับนางอย่างพระทัยเย็น 2-3 วันมานี้ เจ้าก่อเรื่องมากทีเดียว จะมาต่อว่าหม่อมฉันเรื่องฉูกุ้ยเฟยหรือเพคะ นึกว่าทรงต้องการให้หม่อมฉันปรามนางเสียอีก คนพูดไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร กระทั่งไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวด้วยซ้ำ ไม่หรอก เจ้าปรามนางบ้างก็ดีแล้ว เพียงแต่พอเรื่องที่เจ้าทำนั้นโด่งดัง เสียจนแม้แต่คนนอกก็ได้ยิน ขุนนางเลยไม่ค่อยพอใจ พวกเขาจะถอดถอนหม่อมฉันอีกหรือ ก็ไม่ใช่อีก ฮ่องเต้มองการคาดเดามากมายของนาง เจ้าเล่นงานพวกเขาข่าวนั้นใครจะกล้า เพียงแต่มีข่าวลือในหมู่ขุนนางเท่านั้น ที่จริงกล่าวว่าเป็นข่าวลือในหมู่ภรรยาขุนนางมากกว่า อีกไม่นานก็คงลามเข้ามาในวังหลัง เขาพูดกันว่าพฤติกรรมของเจ้าเปลี่ยนไปจากฮองเฮาที่อ่อนแอไร้อำนาจพริบตาเดียวไม่เพียงทวงคืนการปกครองวังหลังยังสั่งลงโทษอย่างไร้ปราณีถึงจะไม่ได้พูดออกมาตามตรงแต่ก็ลือกันเกรงว่าวังหลวงอาจมีปีศาจร้าย สิ้นรับสั่งนั้นมู่ถิงหลิวก็หัวเราะนางเงยหน้าขึ้นมองฮ่องเต้ จะรับสั่งว่าหม่อมฉันเป็นปีศาจมาสิงร่างหรือว่าเป็นปีศาจจำแลงมาเพคะ นั่นสิ แล้วเจ้าเป็นแบบไหน เมื่อมองใบหน้าสนใจใคร่รู้ของชายที่อยู่ตรงหน้านางมู่ถิงหลิวก็มีความคิดมากมายที่ว่าผ่านขึ้นมาว่าจะเป็นอย่างไรหากนางบอกเขาว่านางมิใช่มู่ถิงหลิวคนนั้นแต่เป็นวิญญาณดวงหนึ่งที่เร่ร่อนเรื่อยมาจนกระทั่งได้มาพบเขาที่นี่นางจะถูกเขามองว่าเป็นเพียงวิญญาณร้ายหรือไม่เช่นนั้นคนในยุคนี้กำจัดปีศาจร้ายกันอย่างไรสังหารเผาทั้งเป็นหรือว่าต้องทรมานให้รับสารภาพก่อน พระองค์ทรงคิดว่าหม่อมฉันเป็นแบบไหนเพคะ เป็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่หรือร่างจำแลงของปีศาจดวงตาที่นางมองเขาไม่หวั่นไหวหรือหวาดกลัวดวงตาของเขายามมองนางนั้นก็ไร้ร่องรอยของความคลางแคลงใจเช่นกัน ข้าไม่สนว่าเจ้าคือใครแต่เจ้าที่เป็นเจ้าในตอนนี้ นับว่าเป็นประโยชน์ต่อข้าเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ได้ยินเช่นนี้แล้วกลับเจ็บปวดเหลือเกินเพคะ หญิงสาวยิ้มหยัน มู่ถิงหลิวที่อยู่กับฝ่าบาทมา5 ปีคนนั้นไม่เคยมีค่าเลยหรือจะไม่ทรงเครียดแค้นบ้างหรือหากหม่อมฉันคือวิญญาณที่แย่งร่างของมู่ถิงหลิวคนนั้นมาอย่างน้อยฝ่าบาทก็อยู่กับนางมา5 ปี ถ้าเจ้าเป็นปีศาจร้าย ยังเจ็บปวดใจได้อีกหรือ หม่อมฉันอาจเป็นเพียงวิญญาณเร่ร่อนที่บังเอิญมาที่นี่และชีวิตของมู่ถิงหลิวก็น่าสงสารเกินไปนางอยู่ในจวนสกุลมู่ก็ไม่มีตัวตนบิดารักใคร่บุตรของภรรยารองและอนุภรรยามากกว่าพี่ชายเพียงคนเดียวก็ไม่ได้อยู่ข้างกายห่างหายไปเป็น10 ปียามออกเรือนหวังจะพึ่งพาสามีเป็นร่มเงาชีวิตแต่กลับถูกหมางเมินเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งยิ่งทุ่มเทกลับยิ่งไร้ค่าตอนนี้ตายจากไปแล้วสามีที่รักยิ่งกลับไม่แม้แต่จะเสียใจสักนิด นางรู้สึกวูบวาบในอก ไม่อาจอธิบายได้ ครู่หนึ่งเป็นความเศร้า ครู่หนึ่งเป็นความสิ้นหวัง ครู่หนึ่งกลับเป็นความรู้สึกโล่งว่างประหนึ่งปลงตก สองมือของนางกำแน่น พยายามกดความสะเทือนใจนั้นให้กลับลงไป หญิงสาวเชื่อว่านี่มิใช่ความรู้สึกของนาง เป็นแต่เพียงอารมณ์อาวรณ์อันหลงเหลืออยู่ในใจของมู่ถิงหลิวเท่านั้นทว่าฮ่องเต้กลับตีความท่าทางเช่นนั้นต่างออกไป สำหรับพระองค์แล้ว การแสดงออกของมู่ถิงหลิวในเวลานี้ ยิ่งทำให้เชื่อว่านางไม่เคยเปลี่ยนแปลง ส่วนลึกในใจนั้นยังอาวรณ์ต่อความรักอยู่บ้าง เพียงแต่การแสดงออกที่แข็งกร้าวของนางเหมือนเกราะป้องกันตัวเองเท่านั้น เมื่อหัวใจของนางมิได้จืดจางไปหมดเช่นนี้ ภายในย่อมยังเป็นมู่ถิงหลิวที่ออกเรือนร่วมกันมา5 ปีนั่นเอง เรื่องเล่าของนางเมื่อครู่ยังสะท้อนวาบในอก ชายหนุ่มจึงเอื้อมมือไปสัมผัสมือนางที่กำแน่น หญิงสาวตกใจจะชักมือออก แต่กลับไม่อาจต่อต้านแรงของเขาได้เลยแม้แต่น้อยทว่านางกลับมองเขา สัมผัสได้ว่าที่จริงแล้วมือนั้นสากมาก มีจุดที่ด้านอยู่เล็กน้อย ในชีวิตก่อน นางอาจไม่เคยพบคนที่ใช้ดาบทว่าเคยพบคนที่ใช้แรงงานมาบ้าง มือของพวกเขาไม่อ่อนนุ่มเหมือนพวกนักธุรกิจ หรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัย เป็นมือที่เต็มไปด้วยร่องรอยของชีวิต เจ้าคือเจ้า ไม่ใช่ปีศาจร้ายที่ไหน เรื่องนี้ข้าจะช่วยเจ้าแก้ไขเอง จะทรงเชื่อได้อย่างไร คนเราอาศัยเวลาสั้นๆเปลี่ยนแปลงไปได้มากมายเพียงนั้นเชียวหรือ รอยยิ้มของสุยหยางชุนนั้นไม่อาจบอกได้ว่าเยาะหยันนาง หรือว่าตนเองกันแน่ อุปนิสัยของมนุษย์นั้นหล่อหลอมขึ้นจากประสบการณ์ ไม่มีเด็กคนไหนเกิดมาแล้วกลายเป็นคนชั่วร้ายทันทีหรอก แต่สิ่งที่พวกเขาพบระหว่างการเติบโตต่างหาก ที่กำหนดว่าคนผู้หนึ่งจะเป็นอย่างไร เพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอด มนุษย์ก็ต้องกลายเป็นคนเลวร้ายในบางครั้ง มู่ถิงหลิวรู้ว่าชีวิตของฮ่องเต้เองก็ไม่ได้ง่ายเช่นเดียวกัน เช่นนั้นจะทำอย่างไร ข้ารู้ว่าด้วยฝีปากเจ้าตอนนี้ จะต้อนขุนนางเหล่านั้นก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่สำคัญคือต้องทำให้พวกเขาไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง เจ้ารอดูก่อนเถิด แล้วข้าจะจัดการเอง เหตุใดต้องช่วยหม่อมฉัน เพราะเจ้ามีประโยชน์ เขานิ่งไปครู่ และพวกเราเหมือนกัน เบื้องหน้าคือศัตรู แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า คืนนั้นฮ่องเต้ค้างที่ตำหนักฮองเฮาอีกครั้ง ได้ยินว่าในห้องนั้นจุดโคมสว่างจนดึกดื่นก่อนจะดับลง แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดูเหมือนว่ากระแสลมในวังหลวงจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเสียแล้ว ก่อนหน้านี้มีเพียงฉูกุ้ยเฟยเท่านั้นที่รั้งฮ่องเต้เอาไว้ได้2-3 คืน ในเวลาไม่ห่างกันนัก แต่ตอนนี้เป็นฮองเฮาที่ใช้เวลาเพียง 3-4 วันฮ่องเต้กลับเสด็จไปหาถึง2 ครั้ง นอกจากนี้แล้ว เรื่องที่ฉูกุ้ยเฟยถูกฮองเฮาลงโทษคัดอักษร ก็ไม่ได้มีรับสั่งเรื่องนี้แต่ประการใด แม้จะเสด็จไปปลอบโยนกุ้ยเฟย ทว่าฮองเฮาก็ไม่ได้ถูกตำหนิเช่นเดียวกัน ตอนนี้อำนาจในการลงโทษของฮองเฮานับว่าเป็นที่ประจักษ์แล้ว นางมีอำนาจในการจัดการวังหลังอย่างแท้จริง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ